ไม่บ้านเราไม่บ้านเราไม่เสียเรา ชีวิต รวมกัน ต้องมีดอกมา คือสายน้ำบ้านหลังใหญ่ แห่งอาศัย สัตว์น้ำนั้น หอย มีปูปลา นานาพันธุ์สรรมา ปลาใหญ่ ปลาน้อย ไปตามรอยแห่งวิถี ธรรมชาติ เพื่อคน สมดี เวรนี้ พากัน มา เพื่อสืบสานต่อชีวัน เมื่อปลาใหญ่ หยุดหายใจ สิ้นชีพพลัน ปลาน้อยนะ มัน ได้แล้ว และมีคน เบียดปลา แบบร่างสิ้น คนบุกทิน สิ้นสูญปลา
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
ปลา
เอาขึ้นไปนู่นเลย
ปลาน้อยใหญ่ ในที่สุด นานอีกหน่อย คงเล่าขานในตำนาน สายน้ำนั้น เคยมีปลา คน
ไปคุยล้อไปแหละไปไปตัดลงเดี๋ยว ปล่อยล้อมาเราเดี๋ยว
คนบุกที่ ปลา ปลาน้อยใหญ่ ในที่สุด จากพี่ เอกสมญา ถึงเวลาเปลี่ยนสปาลง ได้หมดลง คือยังอยู่ แผ่นดิน นักสู้ เทือกเขาภูโด ลมพา วันกิ่งใบ ใบไม้แกว่ง สายลมแรง ใบไม้ คือจะเพียงผู้คนชื่นชม เพื่อที่คือ สายทาน ความศรัทธา ไม้กดลง เผาบูโด ลมพัด หวั่นไหว ไม่ไหวแกร่ง ขอบคุณนะครับ นี่นี่ปีนี้ทงนำเป็นงานแรกเลยนะแต่งานทุกตาย
รู้จักกันว่าพอกองนกกระดุม ไม่แน่น้องฟ้าใส่ไม่แน่
ความแปลกแยกสุมไฟ ด้วยความเกลียดชัง หวาดกลัวระแวงชีวิตคนเศร้าเปล่าเปลือ วีดวิวสายลมช้ำเลือ ใจหายระวาย
เพราะว่าพี่สมสุขนี่ก็ถือว่าเป็นทีมงานที่สำคัญนะคะ แล้วก็อยู่เคียงข้าง <laughs> อยู่เคียงข้างกับพวกเรามาตลอด ไม่มีแต่เรื่องดีทั้งนั้นเลยค่ะเรียนเชิญพี่สมสุขค่ะ ลงว่าที่ผอโรงเรียนพระราชทานขนาดกลางนะคะ
ครับ พี่เพื่อนน้องนะครับนะ สองสองเก้าสี่สี่นะครับนะพี่พุทธิพงศ์ก็ พูดทิ้งท้ายไปแล้วนะครับว่า สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองนะครับนะสองเก้าสี่สี่ในคนดีครองเมืองนะครับ ในโอกาสต่อไป แน่นอนนะครับแน่นอน <laughs> คำนี้คงจะหลุดค่าที่พี่เชาเชิญมานะครับนะ โรงเรียนพระราชทาน ประถมศึกษาขนาดนุ้ยนะครับนะ <laughs> พวกนั้นว่าขนาดเท่าแตะนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ได้รับโทรศัพท์จากพี่เชานะครับบอกว่า ให้มาร่วมแสดงความยินดีนะครับนะ กับ กลุ่มนี้นะครับผมติดตาม Facebook ของพี่เชาตลอดนะครับนะ ก็พี่เชานี่แหละเป็นคนเดียวนะครับที่พยายาม ก็แสดงความยินดีนะครับนะในเรื่องตัวเงินนะเป็น เป็นแค่เพียง อะไรที่ไม่ใช่สาระสำหรับคนรุ่นของน้องสุนะ นะครับแต่ความภาคภูมิใจในตรงนั้นนะครับนะทุกคนเดินไปข้างหน้าอย่างน้องสุนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับนะสู้นะครับไปหัวหัวหัวหลอกไปเลยนะครับนะในตรงนี้ก็ ก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับและในหลายๆคนนะครับนะ ก็ ยินดีจริงๆครับยินดีด้วยใจนะครับก็ ในโอกาสต่อไปก็คงจะมีคศสี่นะครับคศสี่แน่นอนนะครับตรงนี้มีแน่นอนเลย นะครับเพราะว่า รุ่นนี้มีทั้งมีพร้อมทุกอย่างความรู้ความสามารถมีทั้งเพื่อนมีทั้งพี่ มีทั้งน้องนะครับนะทุกอย่างพร้อมหมดพร้อมที่จะเติบใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับนะถ้าไม่เชื่อถามพี่นิดดูนะครับ นะ นี่ของพี่นิดแกก็ไม่ได้เอาไปอะไรนะครับนะโรงเรียน วัดเทพนะครับนะแกก็ทิ้งไว้ครับก็ยินดีนะครับยินดีนะน้องสีพิมพ์ เมื่อกี้หยิบตาแล้วว่าอย่าให้ร้องตามหลังน้องสีพิมพ์นะครับนะ เออนะครับทีหลังเวลาเชิญคนให้ร้องเพลงนะครับนะ อย่าเชิญแบบสีพิมพ์นะทั้งทั้งเรือเลยนะครับทั้งโรงแรมนะครับทุกคนจะบอกว่าโอ้ก็ร้องปนี้กูก็ร้องได้นะครับ เชิญสีพิมพ์เนี่ยไม่เหมาะเลยนะครับนะสีพิมพ์น่าจะปิดท้ายรายการ นะครับนะน้องสุนี่ร้องได้เลยเปิดหัวได้เลยครับทุกคนก็จะลุกขึ้นพรึบเลยนะครับนะ <laughs> ขอสักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันนะครับนะ ครับ น้องปลาใสยิ้มไม่หยุดเลยนะครับรูปนั้นนะครับรูปนั้นมันใช้แป้งหมดไปกี่กระป๋องเนาะ เป็นน้องสาวที่น่ารักทุกคนนะครับนะ กับน้องสูเนี่ยหมายความว่าพูดกันจนถึงกึนเลยครับใช้ภาษาเนี่ยนะทุกอย่าง นะครับมอบเพลงที่ชอบนะครับความในใจนะครับเพลงนี้พี่โพกนะครับจนถึงพี่โพก คนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลไปอ่ะหยุดร้องเทลาวันนี้ เพราะใจเธอทำให้เศร้าบอกความจริง ฝากไป ของใจใครคนหนึ่ง ขอ คะนึงรำพึงแต่เธอ หากไปดีมีรัก รักจงมันคงแน่นอนหากใครครอ จากลา น้ำตาเธอคงล้นเอ่อบอกความจริงเถิดนาฉันมาเอาใจเที่ยวเจอ คอยพบเจอละเมอเมื่อหา เธอไม่มา แต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา นะครับ ทำผมไปถึงโกโย่นะครับ ผมไม่นานออกไปหนึ่งวัวเลยเหรอ เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้น ฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความรอเธอไม่ห่าง จดจำคำนี้คำเดียวที่บอกออกจากใจ
เมื่อกี้ไป รับลูกนะ
ฝากไป มีควายดวงใจให้วันเจ้ารอคอเธอเพ้อคงมัน ขอ นับวันให้เธอกลับมา เธอเพ้อคงมัน ขอ นับวันให้เธอกลับมาน้องปานกันแล้วกันนะครับนะนาเลี้ยงวันเที่ยงปีไปวันเย็นนะครับนะไปถึงกอย่อรองกันเกือบตายกับเนี่ยนะครับขอบคุณมากครับถึงจะพ่อน้องสุดกัน
คราวนี้เราจะไม่เอ่อเอ่อ เชิญเชิญทุกท่าน อยากจะให้แนะนำนะคะเพราะว่าเรามาจาก บางโต๊ะข้างหลังเอ่อคนที่หันหลังอะค่ะคนที่หันหลัง หันทางหันหลังค่ะพี่ศรีพรค่ะเรียนเรียนเชิญค่ะพี่ศรีพร อ่ามาแนะนำว่าว่าตั้งแต่ที่ไปเป็นครูใหญ่เนี่ย สิบเอ็ด สิบสองปีเนี่ยย้ายกี่โรงแล้วและปัจจุบันอยู่โรงไหนอย่าให้เหมือนเหมือนเอ่อผอ.บรรจบนะคะ สิบเอ็ดปีเก้าโรงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อืมก่อนรายงานตัวก่อนนะคะว่าเขตสองหลายคนยังไม่รู้จักนะคะชื่อศรีพรสุวรรณโนค่ะปัจจุบันอยู่โรงเรียนวัดทุ่งหวังในนะคะ สงสัยจะย้ายน้อยที่สุดนะคะคือย้ายได้ได้สองโรงค่ะตั้งแต่เป็นเป็นครูใหญ่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันนี้ก็สิบเอ็ดปีแล้วนะคะก็เพิ่งได้อยู่โรงที่สองสงสัยจะเกษียณโรงเรียนวัดทุ่งหวังในนะ เพราะว่าเขตหนึ่งนี้หาโรงเรียนยากไม่เหมือนเขตสามนะคะน้องจบ <laughs> อิจฉาน้องจบน้องจบว่าผมย้ายสามโรงแล้วปีนี้นะคะอิจฉามากเลยเพราะว่าเราถามว่าทำไมโรงเรียนเยอะจังทางนู้นเห็นที่บ้านเราไม่มีโรงเรียนได้ไปนะคะ พอว่างสักโรงนี้ ย้ายกันทุกที่ทุกร้านน้ำชาเลยที่เขตหนึ่งนะคะก็เป็นธรรมดา ก็ตอนนี้
เดี๋ยวขอเชิญดาราอ่าดาราครับเชิญครับเชิญครับ รับไมค์ต่อไปครับ
ปอนวิทย์ก่อนเลยไอ้ยาปอนวิทย์ก่อน
เราจบเลย
ต้องปก่อน
ค่ะก็กราบเรียนท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ค่ะจู่ๆก็โยนไมค์มาเฉยๆเลยนะคะไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะดิฉันดาราสิทธิเดชากุลนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดปักชะเมาอำเภอนาทวีค่ะสงขลาเขตสามนะคะ ค่ะแถวเขตสามไม่ไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ บางคนก็ว่าเออนั่นเดี๋ยวเขตสามมันเป็นสถานที่เสี่ยงภัยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะคะเขตสามก็ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะระเบิดเพิ่งลงไปเมื่อสองสามเดือนที่แล้วค่ะ ค่ะ ก็ เออ ก็คงจะเหมือนกับพี่ศรีพรอ่ะนะคะก็คือ บรรจุมารับเข้าสู่ตำแหน่งมานี่ก็ประมาณสิบเอ็ดปีแล้วนะคะโรงเรียนที่อยู่ก็มีแค่สองโรงนะคะสองโรงเรียนเองนะคะแต่ว่าบางทีอาจจะ อาจจะอยู่โรงเรียนล่าสุดนี้อาจจะอยู่นานกว่าพี่ศรีพรก็ได้นะคะเพราะทราบว่าพี่ศรีพรเพิ่งย้ายใช่ไหมคะ อ่าแต่ว่าโรงเรียนที่ดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วอะค่ะ นะคะก็ก็ยังคิดว่าเอ่อถ้ามีโอกาสนะคะก็คงจะจะจะย้ายโรงเรียนอีกอะค่ะแต่ว่ามองมองดูแล้วก็ไม่ทราบจะไปโรงเรียนไหนเพราะโรงเรียนที่อยู่นะคะเป็นโรงเรียนที่เอ่ออยู่ใกล้ตลาดที่สุดนะคะห่างจากตลาดมันแค่สองกิโลเองนะคะแล้วก็ใกล้ใกล้ตลาดนี่ก็คือ
ปิดโรงเรียนปิดเลย
เดี๋ยวถ้าวางไม้นี่
ปิดมา ก็บอกว่าถ้าก็ไปปิดโรงเรียนเป็นนิดอย่าลืมบอกเรียนผมกันแบบผมโกรธ
อ่ะ วางไม้เอ่อจริงๆ จริงดังใจ
กดหยุดปั๊บท้ายแต่ทีนี้ตัวเตรียม
หน่อยจะ
ที่เป็นเหมือนว่า
อ่านั้นท้ายเร็วเลย
ว่าน้องเกษียณใน
อ่า ถ้ากดหยุดเลยถ้าลอยนั้นปั๊บหยุดทันทีเลย
สาบา น
หยุดตัวนี้ตัวเดิมเนี่ย
สาบานก็ได้
เออหยุดตัวเดิมเนี่ยเออ
หากความหลังพังสลาย ก็ตาย
นั่นนั่น
กันหวานชื่น
เกรงคม คืนกลับทางช้ำอกหญิง
น้องควรรู้ พี่คลุก เช่นแม่ปิงรู้จริงใจพี่
หน่อยจะคลานนานกลับกลายหายชื่น
พี่ไม่ไปไหนอีก จะขอชื่นรักอย่างนี้
อุ๊ยตายอายเขาบางสิพี่
จูบความรักสัก
อ่าหนึ่งเพลงไม่ พอนะคะ
อ่าเดี๋ยวรับ เดี๋ยวรับไปแล้วก็คือสามพันห้า
ท่านด็อกเตอร์บอกว่าขอสอง
นอนในนกเขา
เสียงหวานช่างน่าสงสารรักอะไรใจค่ะ
คนที่ฝากใจไฟยังรักเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ยกเล่นนะ ส้นเสื้อส้นไปได้ได้ไปเจอ
สายันคล้อยตามกัน ลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือลามโลกับปากน้ำโพ สักคืน พี่เดินรำนอนกินกับเมื่อเพื่อ ให้จนรู้จอดพักแรมสัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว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 
อุดมก็ได้ จันชีกันไว้แล้วนะครับเราก็ <laughs> ไม่รู้ครับนะครับ <laughs> ปีหน้าผมก็จะย้ายมาเขตสองแล้วเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าอยู่เขตสองรู้สึกอบอุ่นดีนะครับรู้สึกว่าเห็นทีมงานของพี่พี่เชาแล้วรู้สึกว่าอิจฉาครับ เราเขตหนึ่ง ยังยังไม่ได้สักครึ่งทางเขตสองเมื่อที่ผ่านมาในเรื่องนี้นะเป็นเป็นที่ยอมรับกันว่าสงขลาเรานี่ยิ่งเขตหนึ่งแล้วแน่นอกครับ นะแน่นอกมากนะครับอิจฉาพอเห็นเขตสองแบบนี้เราอิจฉา
ไม่ใช่นี่อกหนักอกหนักอก
นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะก็ นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ ยกอกไปแล้ว <laughs> ก็ดูก็ดูว่าสองสามเดือนนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เหลือเขตหนึ่งกัน ยังผมกับมิตรมิตรก็เห็นไหมครับว่าอยู่เขตหนึ่งไม่ได้การแล้วย้ายมาเขตสองแล้วนะครับ พอดูแล้วว่าเขตสองเนี่ยจะจะเดินหน้าได้เร็วกว่าก็ย้ายมาแล้ว นะครับตอนนี้หลายคนก็ทำท่าจะมาแล้วแต่ว่า ติดภารกิจอยู่ นะครับนะก่อนครับ ท่านจบ <laughs> เขตสามทำท่าจะเริ่มหายไปหลายคนแล้วนะครับ นะพอท่านจบมาเนี่ยทำได้หมดแล้วนะครับพอจบแล้วครับ <laughs> นะครับ ไม่เสียเวลาทั้งสุดนะร้องเพลงกันดีกว่าให้สบายใจนะครับเดี๋ยวถ้าแขกกลับหมดก็ร้องก็ไม่รู้ไอ้เก้าอี้ฟังก็มันจะร้องในความหมายนะ
อะไรอ่ะไหนเลยโรงเรียนไหน
ลืมกับคนสวยๆทั้งนั้นเลยครับมาก่อน
เราเรา เราอิจฉาเราไอ้ยะ
เนี่ยหลายคนรู้จักกันเลยครับนะ เรารู้จักกันมาก่อนนังเอี้ยงนะเออนะครับ
ไอ้ยะ
แต่ไม่เคยอยู่ร่วมร่วมกันครับนะ อยู่คนละแห่งครับ <laughs> นะครับเออดีใจครับเขตสองมีคนสวยๆมาอยู่ที่นี่นะครับ เออนะน้องเอี้ยงยังสวยเหมือนเดิมครับเมื่อห้าสิบปีที่แล้วอ๋อไม่เมื่อ
อย่างเล็กอย่างเล็กพอนี่
<laughs> เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วก็อยู่อย่างนี้ก็ยังอยู่อย่างนี้ครับนี่ยังจำยังจำได้ นะครับนะเออ
ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
ขนาดห้าสิบยังสวยอีกวัน
ดีใจครับได้มาพบน้องๆครับนะครับ
ว่านิสัยเดิมของมัน
ดีใจว่าได้มาพบเจ้าละ
น้องสุใจร้องกี่เพลงครับ จบเพลงแรกเลยผมจะบอกว่าผมสังกัดอยู่ที่แถวไหนเดี๋ยว เอาเพลงแรกก่อน
เอาเพลงแรกก่อน
พอจบ
สายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคนสับสนหลายความ บางเวลา ต้องการสักคน ไว้ พูดคุย